หนุ่มพระอาทิตย์ ได้โพสต์กรบทความเพื่อเตือนใจใครเหรอคะ อย่าเลิง อย่าเหิมเกริม อย่าทำตัวหยิ่งพยอง ขึ้นสูงได้ก็ตกลงมาได้ อย่าโอ้อวด อย่าเหิมอย่าเห่อ อย่าทะเยอทะยาน อย่าคิดต้องการเที่ยวทำตัวเป็นหัวเรือใหญ่ ถึงระบือมีชื่อก้องฟ้าแล้ว สับขาต้องร่วงลงได้ อย่าคิดว่าตัวเลิศล้ำ อย่าตามใจตัวเป็นใหญ่ พลาดผังล่วงมาเมื่อไร จะไม่มีใครเอามาปนเปื้อ อย่าอวดอย่าโอ้ว่าโตหรือดัง หากแม้นมีทางชื่อเสียงโด่งดัง อย่าได้เหิมเฮอ คนที่ดังกว่าเรายังมี คนที่ดีกว่าเรายังเกลอ อย่าข้ามเมื่อเห็นคนล้ม อย่าสมน้ำหน้าคนเซ่อ เคราะห์ร้ายข่าวเรา เล่าเออ เราอาจจะเจอกับความเจ็บใจ เป็นพ่อหนุ่มบทกลตั้งแต่ตอนไหนล่ะคะ ทำไมถึงอยากออกมาโพสต์ข้อความ อย่าเหิมอย่าเฮอ วันที่อดีตผัวของมาลีเขาออกรถเบนซ์คันละ 23 ล้าน หรือว่ามีความอิจฉาตาร้อนอะไรสักอย่าง ล่าสุดพ่อหนุ่มพระอาทิตย์ ก็ได้บล็อกเพจอีเซียมไปเป็นที่เรียบร้อย เพราะอีเซียมไปชมว่าพ่อพระอาทิตย์หล่อเหมือนพี่รุ่งสุริยา คงงอนแล้วก็บล็อกเลย ดีขึ้นหรือยัง เพจใจดีปรับภาพ 4K รีทัชสิว ตุ่มน้อง จุดดำ ล่องน้ำหมาก ออกให้หมดแล้ว สวยกว่าตัวจริงมาก หมาข้างบ้าน ออกลูกชาย3 ลูกหญิง2 เป็น 5 อย่าลืม 532 งวดนี้มาแน่ ละครใกล้จบละมั้ง งานก็หาย เงินก็เริ่มหมด ขายอะไรก็ไม่ดี FC ก็หาเงินเข้ากลุ่มไม่ไหว ก็เล่น เปิดกลุ่มปิดบ่อยเกิน เขาก็พูดถูกนะ สิ่งที่เขาพิมพ์มา คือว่าตัวเองทั้งนั้น เขาก็ทะเยอทะยาน แต่ทำไมไม่ได้สักอย่าง เขาอาจจะว่าตัวเองอยู่ก็ได้ คนอ่านอย่าคิดเยอะ หนุ่มน้อยร้อยโปรเจกต์ โบราณว่าไว้ ว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเอง เราคิดดีตามสิ่งที่เขาพิมพ์ เข้ามันหมดนั่นแหละ แต่ในใจมันที่โพสต์น่ะ คือแซะเขา อาทิตย์นี้เขามีแต่เรื่องปังๆทั้งอาทิตย์ รัวๆ ไหนจะงาน ไหนจะซื้อบ้านเงินสด 10 ล้าน ไหนจะ iPhone 17 วันนั้นพี่หนุ่มบอก ซื้อ 3 เครื่องทีเดียวเลยเงินสดอีก ไหนจะรถเบนซ์ G63 คันละ 23 ล้าน คงร้อนรุ่มในใจน่าดู เพราะทำอะไรทำยังไง ก็ทำไม่ได้เหมือนเขา โพสต์แบบนี้คืออะไร เอามาสอนใครคะ พ่อหนุ่มพระอาทิตย์ คนเขาดังมาตั้งนานแล้ว ไอ้ลูกแมวเอ๋ยเขาหาเงินมาตั้งแต่ 16 17 หาให้ลูกให้เมียเป็นร้อยร้อยล้านโน่น เขายอมหันหลังเลย เขาคิดได้นะจ๊ะ เดี๋ยวเขาหาได้มากกว่านี้ โพสต์แบบนี้เขาเรียกอิจฉานะเนี่ย รู้ไว้ด้วย เขาแค่โพสต์ซื้อรถใหม่ราคา 23 ล้าน มีเหมือนเขาปะล่ะ ตลกอ่ะแต่เองซื้อรถมือสองยังอวดอยู่เลย หัดยินดีกับความสำเร็จคนอื่นบ้างก็ได้นะจ๊ะแมงดาเอ๋ย บิ๊กคือผู้ชายที่ลงมือทำอะไรแล้ว คือตั้งใจตั้งมั่น ความสำเร็จมันไม่ได้ขึ้นอยู่แค่นั้นนะ มันขึ้นอยู่กับความเป็นมนุษย์ด้วย ศีล การกระทำจิตใจและเจตนาของจิตใจ ลึกๆ บิ๊กคือคนที่ทำจริง พูดแต่ความจริง สัจจะที่เอ่ยมา ถ้าทำได้คือศักดิ์สิทธิ์มาก ปากนำทางการกระทำนำทาง และเมื่อเดินไปทุกสิ่งทุกอย่างจะเปิดทางให้เอง ไม่ใช่ใครที่จะทำได้จากเด็กหัวที่แค่ถ่ายคลิป ไม่มีดาราอินฟูนักร้องดังๆรู้จัก จนตอนนี้ทำเองด้วยสมองและสองมือ และมีคนคอยเดินไปด้วย เพราะการกระทำของเขาเอง มันบ่งบอกถึงตัวตนว่า คนที่ตัดสินใจจะไปเกาะเขา เขาเชื่อมั่น มองตรงๆนะคือสุดมาก รู้จักกับคนดังคนมีเงิน ก็มีใช้ไปแล้ว แล้วไม่ใช่ว่าใครจะรู้จักหรือได้รับการยอมรับจากคนดังได้ง่ายๆ ถ้าเขาไม่เจ๋งจริง ที่พิมพ์มาจะบอกว่าเราอวยไหม และแต่จะบอก แต่ที่อยากจะบอกคือ พิมพ์มานั้นมันคือความจริง ที่พูดมานั้น ความจริงทุกอย่าง เพื่อนเขามีแต่คนรวยๆ เบสก็สวยไม่ต้องศัลยกรรม ข้างในก็ไม่ได้ยกเครื่อง น่ากินกว่าของแก่ๆอีกนะจ๊ะบักล่า อิจฉาเขา ดิ้นตาย เห็นเขาซื้อได้ทุกอย่าง เขาหาได้ เขารวย เขาอยากอวด ผิดตรงไหน ใครจะไปเหมือนแมงดา หาดมหอยตามป่าทุกวัน กะอักเลือดแล้วหนึ่ง ก่อนอะไรเข้าไม่ถึงงงมาก สงสัยเป็นกรตัดพ้อชีวิตตัวเองหรือเปล่า ทำยังไงก็ไม่ได้เหมือนเขา ก็เลยออกมาโพสต์ก่อน สุดท้ายก่อนนี้เข้าตัวเอง เอ็นดูจริงๆ โพสต์เตือนสติตัวเอง เจียมเนื้อเจียมตัวตลอด คนแบบนี้หายากนะ แล้วเมื่อไหร่คุณจะเป็นใหญ่ได้สักที อย่ามาน้ำลายให้มาก พูดโวโอ้อวด แต่ไม่ได้ครึ่งเขา คนที่จะสอนคนอื่นได้ ชีวิตควรดีกว่าเขา ไม่ใช่ชีวิตแย่กว่าเขา และเสลออยากสอน นี่พูดถึงคนข้างบ้านนะ เที่ยวสอนคนอื่นไปหมด ชีวิตยังไม่ได้ดีเท่าเขาเลย ยังย่ำอยู่ที่เดิม บอกตัวเองก่อนไหม ทะเยอทะยานมาก แบบเอาทางลัดกะจะสบายยาวๆ ถ้าไม่ถูกใจเขา เขาก็ป่าทิ้งจ้า ตกลงจุดเดิมเช่นกัน คนที่เขามีสมองทำงาน เขาไม่อดตายเหมือนคนที่คอยเกาะคอยหายใจคนอื่น ลูบๆคำๆป้าข้างบ้านก็ไม่ให้อดแล้วล่ะจ้า เขาน่าจะโพสต์เตือนสติตัวเอง ทุกคนอย่าเพิ่งไปว่าเขานะ จงใจทำให้ตัวเองให้ได้ดีเสียก่อน ก่อนบอกคนอื่น ก่อนจะว่าคนอื่น ดูตัวเองแล้วยังดีกว่าเขามากแค่ไหน ส่องแต่คนอื่น จนลืมส่องสันดานตัวเองนะจ๊ะพ่อพระอาทิตย์ เพลงนี้เป็นเพลงคุณพุ่มพวง แต่ไอ้หนุ่มพระอาทิตย์ก็เอามาโพสต์ หวังอยากจะขิงคนอื่น อยากจะเหน็บแนมคนอื่น ช่วงหน้าฝน แมงดามันวางไข่เยอะ ช่วงนี้มันเลยคุยโวโอ้อวดสักหน่อย ลอกกลับบ้านไม่ได้ เรียกความสงสารให้ตัวเองทันที ควรเอาเขาเป็นตัวอย่างนะ จะมาเต้นท่าลิงอยู่แบบนี้ เมื่อไหร่มันจะโต กลับบ้าน ไปลูบๆคลำๆแม่ป้า เดี๋ยวก็ได้เงินเองนั่นแหละ